เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA NMAX 155cc นะครับผมปี 2023 นะฮะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ สีสวยๆเลย สีเป็นสีดำด้านนะ เท่ๆแบบนี้เลยนะ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะ คันนี้สวยมากๆเลยนะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะครับผมท่อเดิมนะคันนี้นะ สวยมากๆนะครับผมไฟหน้า LED นะครับ ระบบเบรก ABS นะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะครับร่องยังลึกๆอยู่เลย ระบบไฟติดครบนะครับ รถพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆนะฮะ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ พวกรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้นะ สภาพโดยรวมคือสวยจริง ๆ เลยนะฮะ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลย เครื่องข้างเดิมนะครับ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ ระบบไฟติดครบนะครับ เรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์เลยดีกว่า คันนี้นะ เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 5,800 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย เครื่องเงียบๆเลยนะฮะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานนะครับคันนี้นะ สวยๆเลยนะฮะ ใครที่กำลังตามหารถขับขี่ใช้งานต้องเจ้าคันนี้เลยนะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ 78,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเหมือนกัน